แล้วมาวางไว้ก่อนตากไว้ก่อนนะครับเป็นกำก่อนแล้วก็พอเป็นกำแล้วก็เป็นฟ่อนเป็นมัดแล้วเอาคันหลาวแทงเข้าไปในซ้ายขวาแล้ว มาขึ้นรถ มันจะแหลมๆฮะ
อ๋อไม่น่ากำลังสงสัยว่าเขากินจืดๆกันเหรอ
ใครเอาน้ำตาลงาไหมคะ
ครั้งที่แล้ว
เอาน้ำตาลงาไหม
ครั้งที่แล้วคนเรายังโง่อยู่กินแต่แป้งเสร็จแล้วไปบ่นกับเขาบอกว่ามันเจอไปหน่อยเขาบอกเขามีน้ำตาลไม่เติมคนเรายังโง่อยู่
เอาเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ได้ฟัง
พูดจะคุยจะพูด
อันนี้คือทำ
คนในหวานพอแล้ว
แล้วสมัยก่อนน้ำตาลมันจะแพงหายากมันเพราะคนในวังที่ได้กินน้ำตาล
อ๋อ
ครับเพราะฉะนั้น อาหารไทยของหวานไทยสมัยก่อนก็จะเป็นแบบ หวานธรรมชาติแบบหวานแบบหวานด้วยแป้งด้วยมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยหวานไม่มาก
ได้ก็มาเยอะ
เรามากี่คนเนี่ย
มีเอาน้ำตาลไหม
ไม่ถึงค่ะ18
ไม่เอาไหมเพราะตอนแรกมา
เอาไว้มือ
มาก็พ่อไม่ได้
ไม่มีมด
ใครขาดหวานเติมหวานนะจ๊ะ
ถ้าหวานแล้วทำไงอ่ะ
ถ้าหวานก็ไม่ต้องเติมแล้ว เดี๋ยวหวานมากหมดขึ้น
มาแล้วติดใจนะ
อันนี้บรรยากาศการล่องเรือนะครับ รอบที่สองของพี่นางนะครับ
พอพี่ทองผมเห็นหน้าพี่ก็จำได้
พี่หนูขับให้
ครับผม
หนูขับให้ พี่ก็ขับด้วยถ่ายรูปด้วยหนูขับให้ โอ้ยเดี๋ยวร้องเพลงด้วยเออเสียน้ำตาแล้วดีขึ้น เออใช่
เติมได้นะจ๊ะบอกได้นะจ๊ะ
ช่วยกินให้หมดด้วยนะคะ
ใส่น้ำตาลแล้วอร่อยเลยอ่ะตอนแรกหนูก็ว่าจืดทำไมจืดอ๋อ
ครั้งที่แล้วพี่ไม่กินพี่จืดไปหน่อยพี่ก็พูดคุณสมพงษ์ว่าเฮ้ยมันอร่อยนะแต่มันจืดไปหน่อยมีเติม
หอมงาด้วยดี
ก็คือว่าถ้าเป็นดั้งเดิมอะค่ะ เราจะไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่พวกนี้เลย เพราะมันจะไปคล้ายกับขนมด้วง
ใช่
ใช่ไหมคะใช่ เพราะว่าเราเป็นขนมคันหลาวอ่ะดั้งเดิมเลยเขาจะไม่มีน้ำตาล ไม่มีอะไรเลยกิน ได้ความมันของกะทิ ความเค็มมันแค่นั้นเองใช่กินแค่นั้น
มัน
ใช่ค่ะ ไม่ จะไม่กินรสหวาน
คนเก่าเลยไม่ค่อยเป็นเบาหวาน
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ จริงๆ คนอย่างคนที่ทำเนี่ยก็อายุน่าจะ เยอะแล้วค่ะ80เท่าไหร่นะแม่บอกจำไม่ได้
ไอ้หลง
80กว่าแล้วค่ะ
อันนี้รายการล่องเรือนะครับของคณะพี่นางนะครับ
ตรง นี้สามารถรับได้อีกนะคะ
อันนี้มารอบที่สองนะครับ วันนี้เป็นวันแบบบรรยากาศดีด้วยครับ วันนี้วันที่แบบเข้าหน้าหนาววันแรก เข้าฤดูหนาววันแรก เดือนสุราก็อากาศก็เย็นเลย นะครับ
พี่คะดูแลกระเป๋าแบรนด์เนมด้วยนะคะ กระเป๋าแบรนด์เนม โรยแล้วใช่ไหมคะ